สวัสดีทุกคนก็กลับมาเจอกับกิ่งฟ้าสาวรถทัวร์บัสโฮสเตจเช่นเคย วันนี้กิ่งฟ้ามาในสีม่วงพาสเทลอีกแล้ว วันนี้กิ่งฟ้าจะมา review ของแต่งบ้าน ก็คือบรรยากาศนอกบ้าน <laughs> วันนี้กิ่งฟ้าจะมา review ของแต่งบ้านนะคะ อันก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกเซรามิก พวกถ้วยชามที่เป็นเซรามิกของขึ้นชื่อเมืองลำปางนั่นเอง แต่ถ้าใครไปจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ หรือว่าจะเข้ากรุงเทพจะต้องผ่านอำเภอ อำเภอห้างฉัตร จะต้องเจอพวกถ้วยชามเซรามิกเยอะมาก เป็นของซื้อฝากเซรามิกแบบ เล็กๆน้อยๆกับติดไม้ติดมือไปนะคะ กิ่งฟ้าไปร้านศูนย์รวมเซรามิกของลุงสืบเจ้าแรกเจ้าเก่าของราคาส่งที่จังหวัดลำปางนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆอู่แถวห้างฉัตร ก็คือใกล้อู่รถทัวร์นั่นเอง กิ่งฟ้าก็เลยแบบเออเห็นหลายรอบแล้วก็เลยแบบลองแวะซื้อกันดีกว่า ก็เลยแบบเอามาเก็บในตู้หรือว่าเอามาสะสมกันดีกว่า ตัวแรกนะคะที่ของกิ่งฟ้าซื้อมาจำราคาไม่ได้ไม่ได้ถามเจ้าของเขาแบบ ไม่ได้ถามตอนที่เขาแบบแพ็คหรือว่าอะไรที่แพ็คให้เราแล้วกิ่งฟ้าก็ลืมถามไงทีนี้ว่าตัวเองจะต้องเอามา review หรือว่าเอามาอัดคลิปอะไรประมาณนี้ ลืมจนได้ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วย แต่ว่าในถุงมันจะเขียนแบบเป็นเซตเป็นราคาไปเลย แต่ว่ากิ่งฟ้าจะพามาดูราคาที่ย่อมเยาก่อน ราคาถูกก่อนนั่นก็คือถุงนี้ เดี๋ยวหาแป๊บนึง เขาก็จะแพ็คมาเป็นถุงแบบนี้ได้เลย คือช่วงเวลาอยู่ตัวกักบ้านใช่ไหม แล้วใครๆก็ต้องแบบ หาของ แต่งบ้าน ก็คือช่วงแบบ วันเหงาๆของสาวรถทัวร์ก็จะแต่งบ้านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกของกิ่งฟ้า เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะ เป็นราคาที่ว่าย่อมเยาวมาก ราคาห้าบาทสิบบาท ก็เป็นถ้วยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคา แต่ว่าถ้าบางตัวไม่ติดราคาเราก็สามารถไปถามเจ้าของร้านเขาอีกทีหนึ่งได้ว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าให้ดูชิ้นแรกเลยละกันที่กิ่งฟ้าไปเอามา นี่ <laughs> ก็น่ารักอยู่นะ มันคืออะไรเอ่ย ตัวนี้จะเป็นเซ็ตหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะได้สองชิ้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะ แดนแดนแดน นี่เลยคือ แจกันแต่งบ้าน ความแข็งแรงเป็นเลิศ อันนี้เป็นเซรามิกนะคะ อันนี้คือ แจกัน ตอนนี้เราจะไม่ตัดภาพนะคะ เราแบบจะคุยแบบยาวไปเลย เพราะว่า ไม่อยากจะตัดต่อแบบเยอะมาก แล้วก็แบบว่าให้มันเร็วๆขึ้น แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวกิ่งฟ้าใส่ดอกไม้เข้าไปดีกว่า นี่เลย ตัวแรกเป็นแจกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็ตหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวกิ่งฟ้าขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ได้ไหมอะ ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยว โอเค ตัวต่อมาตัวที่สองนะคะ ของกิ่งฟ้าได้มา คือตอนไปเจออ่ะไม่คิดยั้งชีวิตเลย เพราะว่า ตัวเองหยิบหยิบหยิบมาเราไม่ได้ดูแบบเฮ้ยราคาเท่าไหร่นะ คือเห็นแล้วมันเป็นความชอบของบางคนนะคะ แบบกิ่งฟ้าชอบแบบ เห็นแล้วมันน่ารัก ฉันจะต้องหยิบมาครอบครองให้ได้ แล้วฉันจะต้องมีให้ได้ เพราะว่านานๆทีฉันมา ตัวต่อมานั่นก็คือถ้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูขาวพาสเทล น่ารักอ่ะ ตัวนี้เอาไว้แบบใส่แบบ ขนมหรือว่าเป็น ส้มตำก็ได้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยเซตสองเซตนี้ก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็ถือว่าน่ารักพอใช้ได้ มันใหญ่มากเลยนะ มันใหญ่มากเลยนะทุกคน ตัวนี้แบบ แข็งแล้วก็หนาด้วยไม่ใช่แบบบางๆนะคะ อันนี้เซตแรกนะคะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เดี๋ยวเรามาดูเซตต่อไปที่ราคา ขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่ากิ่งฟ้าจะไม่ได้รวมราคาให้เพราะว่า ตอนที่ซื้อไม่ได้ถามเขาอีกทีนึงอะ แต่ว่าก็จำได้บางตัวบางชิ้น ก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูแบบของแต่งบ้าน ถ้าเก็บไว้ในตู้มันคงจะน่ารัก ตัวนี้จะเป็นราคาสองร้อย ใส่มาในถุงแบบนี้เลย ก็ซื้อมาเมื่อวันก่อนแต่ว่ายังไม่ได้มา review วันนี้ก็เลยแบบมา review วันนี้ว่างก็คือ วันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยแบบว่างก็เลยแบบ เออมา review ให้กับท่านผู้ชมดูดีกว่าเผื่อผู้ชมท่านผู้ชมอยากมีไอเดียแต่งบ้านพวกซื้อของเซรามิกของมือสองก็ได้กรุงเทพก็เยอะนะพวกเซรามิกอะแล้วก็ลำปางเขาก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับพวกถ้วยกาไก่อะไรอยู่ประมาณนี้แล้วกิ่งฟ้าก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆมาอยู่ลำปางแล้วขอลองจัดเซรามิกบ้างถ้าไม่มีถ้วยกาไก่ก็คงมาไม่ถึงลำปางใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูต่อไป แดนแดนแดน นี่เลย น่ารักอ่ะมันคือแบบถ้วย ใส่อะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบพวกน้ำซุปประมาณนี้แบบ ให้ฟังเสียงก่อนก็ดูแบบ แข็งแรงได้พอประมาณนะคะอันนี้ชอบมากเลย แจกันชอบน่ารักแล้วก็ฟุ้งฟิงดีอันนี้ก็แบบ ใส่น้ำซุปใส่แบบเป็นนมหรือว่าเป็นอะไรได้แล้วก็ใส่แบบเทอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แก้วได้ อันนี้เซตนี้สองร้อยเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งมันคือไฮไลท์ที่กิ่งฟ้าชอบมาก อันนี้น่ารักเดี๋ยวเราจะมาให้ดูรวมตอนแบบท้ายคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ มันก็จะมีเสียงนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะที่กิ่งฟ้าชอบมาก ให้ลุ้นกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เดี๋ยว ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยอะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแบบ ฟ้าครึ้มมาละแต่ก็เหมือนจะตก แพนแพนแพน นี่เลย น่ารัก ตอนนี้มันคือลูกอะไรกิ่งฟ้าจำไม่ได้มันเป็นลูกพีชหรือว่าเป็นลูกส้ม แต่ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆดูอยู่ว่ามันคือลูกอะไรช่วยบอกกิ่งฟ้าได้ไหมคะ ตัวนี้น่ารักกิ่งฟ้าเห็นตัวนี้แบบ ฉันชอบอ่ะแล้วมันเป็นแบบสไตล์แบบ มินิมอลมากเลยอะเห็นไหมสไตล์แต่งบ้านแบบมินิมอลสีขาวน้ำตาลแบบโทนออกน้ำตาลนี่ได้เลยนะคะ แบบ น่ารักอะตัวนี้มันจะเป็นแบบพวกชาเอาไว้ชงชาแบบกาแฟหรือว่าอะไรใส่น้ำร้อนได้ ตัวนี้เซตนี้สองร้อย สองร้อยก็จะมีสองอย่างนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นแปดสิบบาท ถ้าถ้ากิ่งฟ้าจำได้เพราะว่า อุ้ยไม่ใช่สิ จำไม่ได้ตัวนี้เออ ตัวนี้มันเซตสองร้อยตัวนี้น่าจะเป็นประมาณร้อยห้าสิบได้หรือว่าร้อยหกสิบได้ประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้แหละ มันก็อยู่ราคาประมาณนี้ เหมือนเราใส่อย่างนี้ น่ารักอะแล้วก็แบบ โอเคโอเคโอเค ความแข็งแรงถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าแข็งแรง ตัวที่ไฮไลท์ก็มาดูตัวนี้แล้วกันอะ ถุงใหญ่ไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบบาทว่าได้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่ายังไม่ให้ดูนะ ให้ลุ้นไปด้วยกันว่ามันคืออะไร เพราะว่าชอบมาก เจ็ด อุ๊ย แตกหรือเปล่า แปด แตกไหมเนี่ย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดชิ้น ห้าร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันเป็นแบบ ชิ้นใหญ่เลยแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้เอาลงไปก่อน ถ้าใครไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะ อย่าลืมแวะนะคะ ร้านลุงสืบนะคะ เจ้าแรกเจ้าเก่าของ ราคาส่งนะคะ ก็คือขายราคาราคาส่ง ถ้าใครหาไม่เจออาจจะอยู่ตรงข้ามกับ ใกล้ๆแบบยูเทิร์นอู่รถทัวร์ได้เลยเนาะ เพราะกิ่งฟ้าเห็นทุกวันอ่ะ แต่ก็ไม่เคยซื้อแต่ว่า อ่ะ วันนี้ไหนๆว่างแล้วก็เลยแบบว่ามาซื้อดีกว่า ตัวต่อมานะคะจะเป็นถ้วย ถ้วยตัวนี้ก็สามารถใส่แบบพวกไอ ติมหรือว่าเป็นของหวานได้เป็นสีพาสเทล คือฉันเห็นอะไรที่เป็นสีพาสเทลไม่ได้ฉันก็เลยแบบว่าต้องหยิบมาหมดเลย อันนี้คือสีแดงนะคะ แล้วก็คือสีเขียว น่ารัก แล้วก็สีชมพู สีชมพูแบบหวานๆ ทุกอย่างหนาแข็งแรงหมดเลย แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าแบบฟ้าทะเลอ่ะ ก็เป็นแบบ สีฟ้าอ่อนแล้วก็เป็นฟ้าทะเลก็น่ารัก แข็งแรง ผ่านไปมาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เลยไฮไลท์ ถ้วยกาไก่นะคะ แต่ถ้าจะเป็นคำเมืองเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ นี่ถ้วยกาไก่ อันนี้เอาไว้ใส่แบบพวกน้ำพริกกะปิได้ แล้วก็น้ำพริกน้ำปลาประมาณนี้ น่ารักอะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นถ้วยกาไก่ สามใบ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ รวมทั้งหมดอยู่จะประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ อันนี้สามตัวผ่านไปแล้ว น่ารัก กิ่งฟ้าก็ไม่รู้ทำอะไร ก็ไปซื้อถ้วยมา review แบบแต่งบ้านแบบเก็บสะสมแล้วกัน น่ารัก แล้วก็เราแบบใส่ในตู้ เอาไว้ดูของแต่งเซรามิกอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามาอยู่เมืองลำปางเราก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นถ้วยอีกทีนึงนะคะ จะเป็นสีขาวมินิมอล น่ารักก็คือแบบแข็งแรงทุกอันทุกชิ้นก็คือแบบหนาแล้วก็แข็งแรงหมดเลย แต่ที่ชอบมากก็คือนี่แหละ อันนี้เป็นลายหอยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ ห้าสิบ บาทนี่แหละ ห้าสิบ หรือ หกสิบ บาทนี่แหละ ต้องไปถามเจ้าของร้านเขาอีกทีหนึ่งกิ่งฟ้าก็ลืมอ่ะ เราไม่คิดว่าเราจะมา review ไง เราก็ลืมถามไปเลย แล้วเขาก็รวมแบบเซ็ตให้เราไปเลยอะไรเงี้ย ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบถ้วยนะคะ นี่เลย น่ารัก สีชมพู เข้ากับผนังบ้านเลย <laughs> แล้วก็จะมีแบบลายซากุระนิดนึง ตัวนี้ก็สามารถใส่แบบเป็นน้ำซุปหรือว่าเป็นแกงได้ แต่ถ้าใครแบบอยากจะใส่แบบเป็นขนมแบบของหวานอะไรอย่างงี้ก็ได้ มันจะแบบน่ารักอีกทีนึง ตอนนี้ก็เป็นถ้วยแข็งแรง แต่ถ้าตกก็ยังแตกเหมือนเดิมนะคะ ตัวต่อมาดูอะไรเอ่ย นั่นขอเป็นแบบเครื่องดื่มแล้วกันอะ นี่เลย เป็นแก้วนะจ๊ะ น่ารักค่ะ สีเหลือง เป็นสีเหลืองแบบ yellow แบบเข้มๆนิดนึง แต่ถ้าอยู่ในกล้องมันจะออกแบบสีสด แล้วก็ตัดขอบดำเป็นสไตล์แบบโอเคแบบมินิมอลมาก ชอบ น่ารัก อันนี้เอาไว้ชงกาแฟตอนเช้า เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันซื้อมามันก็ต้องเป็นแพ็คเป็นคู่ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ ความแข็งแรงของเขาถือว่ามันหนามากเลยนะ มันไม่ได้บางเลยนะทุกคน เนี่ย โอเค แก้วกาแฟไปแล้ว วางไว้ไหนดีสีมันสวยแต่วางตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ แล้วตัวต่อไปขอเป็นชิ้นใหญ่ก่อนนะกัน ก็จะเป็นนี่เลย ให้ฟังเสียง น่ารัก อันนี้เอาไว้ใส่กุ้งอบวุ้นเส้นได้ไหมอะ เพราะว่ามันเป็นถ้วยแบบสีขาว เพราะว่ากิ่งฟ้าจะชอบแบบสีขาวสไตล์แบบมินิมอล แล้วก็แบบน่ารักมันดูแล้วมันสบายตา ตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าปิดใส่ขนม ใส่เป็นน้ำซุป ใส่เป็นแกงก็ได้อะ แต่ว่ามันจะใส่ไม่ได้เยอะ กุ้งอบวุ้นเส้นก็ได้อะ แต่ว่าขนาดเล็กกระทัดรัดดีก็ถือว่าโอเคนะคะ ความแข็งแรงหนา ใช้ได้น่ารัก เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน ตัวต่อไปนะคะ ให้ดูเป็นช้อนบ้างดีกว่า นี่เลย ตัวนี้สิบบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้จะเป็นลายแบบลายดอกไม้เหมือนดอกชบา ตัวนี้เขาแถมมาหนึ่ง หนึ่งชิ้น เพราะว่ามันจะได้แบบ เซตมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ แต่ว่าแถมมา หนึ่งอัน แล้วก็นี่ สามสิบห้าบาท เอาไว้แบบตักน้ำซุป แบบนี้ ของแต่งบ้านใครๆก็ต้องมี ใครๆก็ต้องชอบ ถ้ามีแล้วก็เก็บสะสมไว้เยอะๆ แล้วก็ เวลาเราออกมาดูแบบ ฉันต้องการใช้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นดีกว่า ฉันเอานี้มาใช้ น่ารักอะ โอเค มาดูตัวต่อไปแล้วกัน ตัวต่อไปที่กิ่งฟ้าเอามา อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะ เป็นถ้วยกาแฟอีก นิดนึง ตัวนี้เป็นถ้วยกาแฟแบบ อันเล็กๆอ่ะ สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทจำไม่ได้นี่แหละ ประมาณนี้ น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าความแข็งแรงของเขามันหนา มันหนาทุกตัวมากเซรามิกตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครไปเชียงใหม่หรือว่า ไปกรุงเทพอย่าลืมนะ ก่อนถึงอู่รถทัวร์ตรงยูเทิร์นห้างฉัตรจะมีแบบเต็มเลยพวกขายเซรามิก แต่กิ่งฟ้าซื้อร้านลุงสืบนะคะ ไม่ได้โปรโมทไม่มีไม่มีสปอนเซอร์นะ คือเราไปซื้อแบบเราวิ่งผ่านยูเทิร์นกลับบ้านเข้าไปในตัวเมืองลำปางทุกวันแล้วเราก็เห็นน่ะเราก็เลยแบบอ่ะจอดซื้อสักครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าชอบ อันนี้ถ้วยกาแฟเรียบร้อย เรามาดูตัวต่อไป ถ้วยกาแฟมันน่ารักอ่ะ มันแบบมินิดีแล้วก็ถ้วยต่อไปกิ่งฟ้าเอามา นี่เลย เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมเหมือนแบบหนังจีนอะแล้วเราก็ใส่อย่างเงี้ย ว่าไงฮองเฮา ว่าไงฮ่องเต้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็กิน ใส่ยาพิษหรือเปล่า ไม่ได้ใส่ยาพิษนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะซื้อมาสี่ตัว ตัวนี้สิบบาท สิบบาทเหมือนกัน เหมือนกับช้อนสิบบาทเลย สิบบาทสี่ตัว เซตนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่ากิ่งฟ้าที่เลือกมามันจะเป็นโทนแบบมินิมอลแบบออกขาวๆหมดเลย หมดยัง จะหมดแล้วอ่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วตัวเอง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทายดีกว่าว่าคืออะไร ให้ฟังเสียง อ่ะ มาเปิดเลยกัน เดี๋ยวมันจะยาว คลิปมันจะยาว เพราะกิ่งฟ้าไม่ได้ตัดคลิปนะวันนี้ ก็คือแบบอัดยาวไปเลย นี่เลย นั่นคือที่รองแก้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาถ้วยกาแฟมินิมาใช่ไหม แล้วก็ สีดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดโทนให้มันเป็นสีขาวดีกว่า มันจะได้มองเห็น นี่ น่ารัก อันนี้สีขาวแล้วก็ สีดำ สวัสดีค่ะท่านผู้ชาย รับกาแฟไหมคะสักแก้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รับกาแฟไหมคะ กิ่งฟ้ามาเสิร์ฟถึงที่เลย น่ารัก ตอนนี้น่าจะเป็นแก้วสิบบาทหรือสิบห้าบาทจำไม่ได้ จานรองก็สิบบาทนี่แหละมั้ง ประมาณเนี้ย ไปหาดูได้นะคะ พวกเซรามิกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเอามารวมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือถ้วย ที่ชอบไฮไลท์ที่สุดนั่นก็คือตัวนี้แหละ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นส้มหรือว่ามันเป็นพีชนี่แหละ ถ้าใครรู้บอกกิ่งฟ้าด้วยนะคะ กิ่งฟ้าคิดว่ามันเป็นส้มนะ แต่เมืองส้มเปลือกมันจะเป็นแบบนี้หรอ หรือว่าเป็นลูกพีช เพราะว่าเมืองเหนือเขาก็เน้นแบบมีลูกพีชเยอะนะ นี่ ชอบอ่ะ เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายรูปกับตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย แล้วก็จะมีถ้วยเอามารวมกันให้หมดเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูว่าสวยขนาดไหน แต่ชอบก็คือไฮไลท์เนี่ยคือกาบหอย ทุกอย่างมันหนาหมดเลยนะ มันไม่ได้แบบ อ้าว ยังไม่หมด โอ้ยยังมีอีก นึกว่าหมดแล้วก็ยังมีอีก อันนี้คืออะไร ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน ว้าว ลืมไปได้ไง สีขาว มินิมอล อ้าวอ้าว เดี๋ยวอันนี้ลงก่อน อยู่ตรงนี้นะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นถ้วยกาแฟได้จ้า น่ารักอ่ะ อุ๊ยคลิปนี้จะยาวไหมเนี่ย แล้วก็มีพวกแบบ ใส่ขนมแบบเป็นก้อนเหมือนขนมแบบขนมโบราณอะลูกชุบหรือว่าเป็นขนมใบเตยขนมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยแบบเนี้ย แล้วก็เป็นตัวเนี้ย พวกใส่เป็นเครื่องพริกก็ได้ใส่เป็นพริกหรือว่าเป็น กระเทียมสับอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำกับข้าวเราก็ใส่เป็นเล็กๆได้ หมดแล้ว อ่ะกิ่งฟ้ามาสรุปท้ายคลิปเลยแล้วกัน กิ่งฟ้าได้ทั้งหมดอยู่ประมาณ มานับกันเลยดีกว่าว่าได้กี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สี่ สามห้า รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชิ้น ราคา เดี๋ยวเรามาบวกลบคูณหารกันอีกทีหนึ่ง ราคานะคะจะอยู่ประมาณ ถุงหนึ่งอยู่ที่ สองร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ห้าร้อยยี่สิบ แปดร้อยสี่สิบ บาททั้งหมดที่กิ่งฟ้าได้จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้พูดไปว่ากี่ชิ้น ลืมอีกแล้ว เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจำสักเท่าไหร่อ่ะวันนี้กิ่งฟ้าก็มารีวิวของเซรามิกที่กิ่งฟ้ามีทั้งหมดเลย เดี๋ยวมองไม่เห็น เพราะว่ามันแบบคุ้มมากเซตนี้คือเป็นสีขาวแบบมินิมอลหมดเลย แล้วก็มีไฮไลท์ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ชอบ เดี๋ยวขอตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวที่ชอบอ่ะ ของที่กิ่งฟ้าเอามาสะสมวันนี้ก็คือเก็บใส่ตู้พวกเซรามิกน่ารักมาก แต่ถ้าใครไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพอย่าลืมแวะนะคะ ร้านลุงสืบได้เลยนะคะ เจ้าแรกเจ้าเก่าขายราคาส่งศูนย์รวมเซรามิกนะคะ ก่อนถึงอู่รถทัวร์นั่นเอง ขาไปจะอยู่ขวามือ ขากลับจากเชียงใหม่จะอยู่ซ้ายมือนะคะ อย่าลืมนะ วันนี้กิ่งฟ้ามารีวิวคร่าวๆแล้วรวมทั้งหมดที่กิ่งฟ้าได้มา สามสิบ กว่าชิ้นเนี่ย ราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเอง แล้วกิ่งฟ้าว่างๆจะมาทำคลิปเกี่ยวกับแบบนั่งจิบกาแฟดีกว่า แล้วก็แบบชิลๆถ่ายรูปกับพวกเซรามิกพวกนี้ว่าถ่ายออกมายังไงให้สวยนะคะ วันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวแบบง่ายๆแล้วกันอะในช่วงรีวิวสไตล์ของกิ่งฟ้าเซรามิคลำปางละกัน วันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ รวมทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม สามสิบ กว่าชิ้นนะคะ เลือกสิ่งที่เราชอบ เลือกสิ่งที่เรารัก สีที่เราชอบมันจะมีความสุขมากนะคะท่านผู้ชม วันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วอ้อก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
กี่ใบคะ
บวกสี่สิบสี่ร้อยสิบบาท
สิบสอง นับเลยก็มันอาจไปเลย
สองโอแปดสอง
หนึ่งบวกห้าสิบเจ็ดสิบบวกนี่หันเจ็ดสิบบาทสาวร้อยสาวนี่สี่สิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบอันนี้ร้อยนี่เหรอเดี๋ยวดู
อย่างฟ้าของนี้หงละขนมหงอันนี้ของใครพี่